ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ในโอกาสวาระ ที่ท่านรองศาสตราจารย์สมพันธ์ อภวรรณเกษียณอายุราชการในปีนี้ ซึ่ง ผมผู้หนึ่งขอแสดงมุทิตาจิตต่ออาจารย์ อยากจะเรียนว่า ผมมีโอกาสร่วมงานกับ ท่านอาจารย์สมพันธ์มาเป็นระยะเวลานานหลายปี ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของผม อยากจะเรียนว่า อาจารย์สมพันธ์เนี่ย เป็นครูโดยแท้จริง นับว่าเป็นปูชนียบุคคลคนหนึ่งของมหาวิทยาลัย ซึ่ง การสอนของท่านนั้นท่านจะเตรียมการสอนทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา หรือภาคปฏิบัติ ท่านทำตำราทางวิชาการ ที่เป็นตำราที่มีคุณภาพใช้สอนนักศึกษา ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่กับท่านเนี่ย การประพฤติปฏิบัติในการทำงานของท่านเนี่ย ไม่มีตรงไหนที่จะต้องตำหนิท่านเลย ท่านเป็น ครูต้นแบบของพวกเรา อยากจะเรียนว่าตอนที่ท่านรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคภาคใต้ คือที่นี่ในอดีตนั้น ท่านได้สร้างคุณูปการให้กับที่นี่มากมาย ท่านได้ฝ่าฟันวิกฤตต่างๆ จนนำพาสถานศึกษาแห่งนี้เข้าสู่มหาวิทยาลัย ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่นี่ครบ หกสิบ ปี แห่งการสถาปนา ท่านดำริว่าเราควรจะสร้างวัตถุมงคลคือหลวงพ่อทวด ของที่นี่ นับว่าเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นแรกที่นี่ที่จัดสร้าง หลังจากประกอบพิธีแล้วเวลาไม่เกินสามเดือนครับ ก็มีคนมาแห่เช่ากันหมดเลยจนทุกวันนี้เป็นของหายากในตลาดพระเครื่อง และหลายอย่างครับที่ผมประทับใจอาจารย์สมพันธ์แต่ไม่สามารถพูดตรงนี้ได้หมด แต่อยากจะเรียนว่าอาจารย์สมพันธ์เนี่ย มีภูมิครบทั้งสามภูมิในตัว คือมีภูมิรู้ ภูมิธรรม และภูมิฐาน อาจารย์มีความรอบรู้ทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า อาจารย์มีภูมิธรรมก็คืออาจารย์มีธรรมาภิบาลในการทำงานและบริหารงาน อาจารย์ภูมิฐาน ด้วยบุคลิกของอาจารย์การแต่งกายของอาจารย์การประพฤติปฏิบัติเป็นที่น่าเคารพศรัทธา อีกทั้งอาจารย์สมพันธ์เนี่ยถ้าศึกษาให้ดีนะครับครอบครัวของท่านเนี่ยเป็นครอบครัวต้นแบบให้กับพวกเราได้ ท่านมีบุตรธิดาที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการศึกษาและการทำงาน ที่สำคัญที่สุดอาจารย์สมพันธ์มีศรีภรรยา คือพี่น้อย คอยดูแลและให้กำลังใจมาโดยตลอด และที่สำคัญที่สุดครับ อาจารย์สมพันธ์เป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อบุพการี เป็นตัวอย่างในการประพฤติปฏิบัติให้พวกเรารุ่นหลังเนี่ย เห็นถึงความกตัญญูต่อพ่อแม่ อาจารย์สมพันธ์เลี้ยงแม่อย่างดีจนทุกวันนี้ คุณแม่ของท่านอายุเก้าสิบกว่าปี ท่านก็ยังเลี้ยงดูอย่างดี นับว่าประเสริฐจริงๆครับ ในโอกาสที่อาจารย์เกษียณอายุราชการ ก็ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรกับลูกศิษย์ และรุ่นน้องๆต่อไป อยากจะฝากสั้นๆว่า อาจารย์สมพันธ์ อัมพวัน ยังอยู่ในหัวใจของชาวราชมงคลศรีวิชัยตลอดไปครับ
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ออก รมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายก
ตั้งแต่รู้จักกันมานี่อาจารย์วิสุทธิ์เนี่ย เราเหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะคือเหมือนกับเราทำงานแบบอยู่บ้านเดียวกันน่ะ ในมทรศรีวิชัยเนี่ยนะคะเป็นคน เอ่อน่ารัก เป็นคนมีบุคลิกดี อัธยาศัยดี นะ แล้วก็ มีเสน่ห์ ยิ้มง่าย นะคะมีสัมมาคารวะทักทายตลอดเวลานะเจอที่ไหนจะทักที่นั่นเลย จะไม่มีความรู้สึกว่าคนที่เกษียณไปแล้วอ่ะ จะโดดเดี่ยวนะคะตรงนี้ที่เป็นความน่ารักและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์วิสุทธิ์เนี่ยนะคะตอนที่มาอยู่ในราชมงคลใหม่ๆเมื่อปี สี่สิบ นั้นนะคะ เอ่อบ้านได้ต่อเติมอะค่ะขออนุญาตผู้อำนวยการต่อเติมบ้านมันเล็กไปก็ขอต่อเติมถึงทีนี้มันไม่มีไฟฟ้าภายในบ้านก็ไปหาอาจารย์ช่างไฟฟ้าถึงมีท่านอาจารย์นั่นแหละในนั้นน่ะแนะนำว่าอ๋ออาจารย์วิสุทธิ์เนี่ยน่ารักก็เลยไปหาอาจารย์วิสุทธิ์ก็ขอความช่วยเหลืออาจารย์ก็ยินดีนะคะมากับนักศึกษาสี่ห้าคนก็ทำให้บ้านสำเร็จไปได้นะคะก็เป็นความประทับใจที่ลืมไม่ได้เลยจนทั้งเดี๋ยวนี้ลืมไฟฟ้านั้นไม่ได้นะคะต้องทิ้งความหลังกับบ้านพักนะคะต่อมาอีกระยะหนึ่งก็ออกระยะสั้นกับอาจารย์วิสุทธิ์ก็ไปโครงการระยะสั้นตามชนบทต่างๆนะคะพานักศึกษาไปด้วย ก็อาจารย์ก็ดูแลนะคะแม้ทั้งอาหารการกิน เอ่อ ให้ความแบบว่ามีรถรับส่งนะคะเอ่อ มีน้ำหรือเปล่าห้องน้ำเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามซุก แบบดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็พอผ่านอบรมไปได้นะคะเด็กๆก็จะชอบแล้วเวลาที่เหลือสมมติเราเราเครียดจากการอบรมเป็นวิทยากรชาวบ้านแล้วเนี่ยอาจารย์เวลาเหลือก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ที่ใกล้ๆแถวๆนั้นนะคะเป็นการแบบผ่อนคลายความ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 เครียดแล้วก็ยังแถมเงินให้นักศึกษาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะจากเงินโครงการอันนั้นก็เป็นประทับใจเด็กๆแล้วต่อมาเด็กๆก็จะถามทุกปีว่าเมื่อไหร่จะมีอีกโครงการอันนี้เราก็ต้องบอกว่าเป็นปีต่อไปก็เป็นน้องเราต่อไปก็เป็นการฝึกงานชนิดหนึ่งของนักศึกษาคหกรรมว่าต้องออกไปฝึกสอนชาวบ้านค่ะเป็นการเรียนรู้ให้เด็กมีประสบการณ์นะคะ ก็ในที่ท้ายสุดนี้ก็ขอให้อาจารย์วิสุทธิ์นะคะจง มีสุขภาพนะคะแข็งแรง นะคะแล้วก็ มีความสุข นะคะตลอดไป
ถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแน่เฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมชื่อนายธนบดีนามสกุลบุญเลิศนะครับ
ครับผมนายพระดลเดชสถิตครับ
ครับผมนายคุณกรแพ็กบานครับ
ครับพวกเราก็เป็นตัวแทนนักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้าชั้นปีที่สี่นะครับ
ค่ะน้องๆเคยเรียนรายวิชาอะไรบ้างคะกับท่านรองศาสตราจารย์สมพันธ์ นันทวัน
ครับก็จะมีวิชาวิศวกรรมส่องสว่างนะครับ แล้วก็วิศวกรรมไฟฟ้าแรงสูงครับ
อาจารย์ท่านสอนเป็นอย่างไรบ้างคะ
อาจารย์จะสอนอธิบายเนื้อหานะครับ ได้อย่างต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็เน้นย้ำในเนื้อหาที่สำคัญนะครับ ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ นอกจากนี้อาจารย์ก็สามารถตอบคำถามที่นักศึกษาถามมาได้อย่างชัดเจนนะครับ อาจารย์ยังสอนด้านจริยธรรมแล้วก็การใช้ชีวิตอื่นๆด้วยครับ
อาจารย์ใจดีไหมคะ
ใจดีมากครับ
น้องๆเคยเรียนรายวิชาอะไรบ้างคะกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิสุทธิ์ คงพุทธทาส
ครับก็มีวิชาปฏิบัติการวงจรไฟฟ้า และวิชาพื้นฐานวิศวกรรมครับ
อาจารย์ท่านสอนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ อาจารย์วิสุทธิ์นะครับ โดยส่วนใหญ่จะสอนวิชาปฏิบัติการเข้าห้องทดลอง จะอธิบายรายละเอียดให้เล็กน้อย แล้วก็ให้นักศึกษาลงมือปฏิบัติ แต่เมื่อมีปัญหาอาจารย์วิสุทธิ์ก็สามารถตอบคำถามได้อย่างถูกต้องชัดเจนครับ
ลักษณะอาจารย์น่าจะเป็นคนใจดีใจดีจริงไหมคะ
ครับจริงจริงครับอาจารย์ท่านคนใจดีครับ
ในที่ในสุดท้ายนี้นะคะ พี่ก็อยากให้น้องได้เป็นตัวแทนของนักศึกษากล่าวอวยพรให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
ครับก็อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับก็ได้ทำหน้าที่อย่างหนักมาตลอดชีวิตราชการนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับทำหน้าที่เป็นครูผู้อุทิศความรู้และเวลาเพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาตินะครับมาหลายต่อหลายรุ่นแล้วและณเวลานี้นะครับ ก็ถึงเวลาที่ท่านจะได้พักผ่อนแล้วนะครับขอท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับมีความสุขมากๆในชีวิตวัยเกษียณนะครับปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นเลยนะครับขอบคุณครับ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร